สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกับช่างเดี่ยว ช่างเดี่ยวมาแล้ว มาแล้วครับ ไป เฮาสิไปเฮ็ดหยังกัน ไปเบิ่งนะครับนะพี่น้อง ไปแล้วนะครับนะ น้องหนูนาก็นำหน้าไปแล้วครับ ไปพร้อมกับลุงศรีนะครับ กระแต้มนะครับ กำลังเดินทางไปพร้อมกับรถคู่ใจ เสียงก็สิดังจักหน่อยเด้อครับเด้อ เพราะว่าตั้งแต่ไปน้ำตกก็ยังไม่ได้ซ่อมนะครับนะ น็อตหลวมหมดเลยนะครับ โอ้ นี่คือเถียงนาลุงหลุ่มนะครับนะ เป็นเพื่อนลุงศรีนะครับ นี่ โอ้ น้ำกำลังปล่อยลงมานะครับ ปล่อยด้านนี้เสร็จก็จะกักน้ำด้านนี้ไว้ แล้วก็จะมาปล่อยมาลงด้านนี้นะครับ จะเป็นท่อ ท่อ ท่อลงมานะครับ มาหายายจ่อย
ยายจ่อยกลับมาเห็นไก่เซอร์ไพรส์แน่ มาเซอร์ไพรส์ยายจ่อย อันนี้ไก่แจ้เหรอคะ โอ้ ไก่แจ้เขาขายตัวละ 500 เลยนะ
ไก่โต้ครับ แล้วเราไปอยู่เทิงไหนวะ ลูกเพิ่นก็ลักไปนำนี่ใกล้ๆนี่ละ ลูกตา
จ้าไม่เป็นไรเอาไว้นี่เลยค่ะ เดี๋ยวยายมาก็ งงไก่มาได้ไง
อืม
นี่เพิ่น
อยู่กันที่นี่นะ
นี่กำลังมาดิฮะ
ไหนคะ
ยาย
ยายจ่อยมาแล้วเหรอ
ครับ
อ๋อยายจ่อยกำลังมาค่ะ
สามตัวเนาะ
สามตัว
เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ตัวผู้กับตัวเมีย
ตัวเมียสองตัวผู้ตัวนึง
โอ้บรรยากาศตรงนี้ก็ดีปานเทียงลุงทีลุงสีเลย
เย็น
น้ำกำลังปล่อยน้ำลงมาแล้วนี่ เต็มฝั่งพุ่นแล้วก็มาเต็มฝั่งพี่แล้วเนาะลุงสี แล้วก็เอาไปฟากลุงสีเลยบอป่ะนี่
ครับมันน้ำจักมันสิพอเดียวอยู่บ่ครับ
อ๋อ
มันเขาลูกเขากล้องเอาแล้วนะนี่ก็ได้เพื่อนนี่
อืมครับ นี่ยายมาแล้วครับ
รู้ไหม ว่าไก่ตัวเองโดนโนอาแฮปไปอ่ะ
โบจักเลยนะ
ไม่รู้
โบจักอย่างเลย
อืม
ถ้ามานับเบิ่งไก่อ่ะไก่ผัดไปเถอะวะ
ไก่หาย
ซื้อมาให้จนเนาะ
เอามาแทนครับ
แทนตัวนี้
อืม
แท่ลูกลูกเต้าออก
อืม
แม่นไก่แจ้นี่แล้วค่ะ
ฮะ
แพร่ดีได้ พันธุ์นี่
ไก่แจ้นี่แหละ
อ๋อ
พัน
ได้ไก่แจ้นี่ไง
แพร่พันธุ์ดีได้
สวย
เพ่คักใช่ไหม
แล้วสวยด้วยนะ
อีกบ่เกิน4-5 เดือนนี่ก็ นี่นะได้ละพันธุ์มันนี่
เอาซุ่มนี่ดิซุ่มไป
เจ้า
นาง
ย่างเจ้า
บอก
ก็ได้นำไก่มาให้คุณยายเนาะ
ใช่จ้ะ
เนื่องในวันอะไรนี่
อ๋อเอามาคืนที่โนอาแฮปไปค่ะ
อ๋อ โอ้
โนอามาทีไรก็มาแฮปไก่ยายไป
อืม
มาแฮปไก่ยายไปสองตัวก็เลยเอามา
เอายายเอาเข้าโฮมยาย เป็นไก่พันธุ์พื้นบ้านนะครับ เลี้ยงนะครับ ซึ่งก็มาทดแทนนะครับ
เออไปเบิ่ง
ไปไสมาครับยายนี่
ไปใส่อัน
ไปมางัว
อืม
ตามอันนั้นเคลื่อนห้วยชายผู้
บ่เพิ่นเอาไปปล่อยพุ่นบ่งัว
ปล่อยนั้นเขาลุงไหม
อืมครับครับครับ
นั่นนี่เพิ่นบ่มีล่ะ มันดำให้ดำนาแม่ล่ะ
อืม
นี่ล่ะ
เรือจักให้นายายนี่
เหลือสี่ให้
เรือสี่ให้อ๋อค่อยดำไปเนาะ
ดำมือละให้
แล้วยายทำไงเขาปล่อยให้น้องอยู่บริเวณนี้บ่
จ้ะ
แล้วน้องจะหนีไหม
เอาไว้คืนนึงก็ปล่อยเลยแหละครับ
น้องจะหนีไหมคะลุงศรี
บูนี้ครับ
มันบ่หนีแล้วเฮาเกลือประจำเด้
บูนี้
อืม
มันได้หมู่มันก็อยู่น้ำนี่นะ
มันอยู่ในหมู่มันนะขังไว้มัน
อยู่เลยครับ
อืม
เหยียบหาออกมาล่ะไก่ตัวนะ
โอ้ไก่ยายจ่อยเยอะมากอ่ะมีเป็นร้อยเลย
มันออก
อืม
มั้งเนี่ย
โอ้ยไม่ได้บละฮอดเด้
<laughs>
ว่าเจ้านี่นะมา
อ๋อ
บ่ฮอดร้อยแล้ว
เอาให้แพร่ให้พันธุ์เนาะมาให้ก็ได้
ไก่บ้าน
เป็นพันธุ์ไก่พื้นเมือง
ไก่พื้นเมืองและไก่แจ้
เลี้ยงไว้เป็นอาหารเลี้ยงไว้
ไก่แบบนี้ค่ะคือนอนสูงได้นี่
มี ทุ่งไร่ทุ่งนาเนี่ยครับ โอ้บรรยากาศเย็น
มันนอนบนต้นไม้ด้วยนะไก่แจ้เนี่ย
ครับ
นอนตามต้นไม้กกนั่นล่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะนอนมันคันเดี๋ยวจะนอนก็ไก่ป่ากันลงมาเลยครับนี่
มันลงมาคู่ปีไก่ป่า
ไก่ป่าค่ะมันลงมาอยู่เรื่อยได้โลนะมันมี
เดี๋ยวก็ไก่ป่าก็มาอยู่นี่ก็เป็นไก่บ้านแล้วจะหน่อยนี่
ยังโอ้ยลงมานี่
อืม
<laughs> อยากได้ เมื่อยดำนาก็ดี
เป็นยังนะลูกก้าบ่เลยนี่
ลูกกาอยู่จนมันมาขอกา จะสี่ห้ามัดเนี้ยเอ้ยก็ว่า ก็เลยได้เอาให้ใช่ปะ
ไปเดี๋ยวหนูกลับแล้วเด้อยาย
จ้า
กลับแล้วครับ
มาเฮาบ่ได้มาเท่า
อยู่ให้มา
เต็ม
หมอยมาแล้วเอ้ยผู้ต้องหาเนาะ
จับไป มาส่ง
<laughs> พูดจะมา ลูกชายหนูนา
เดี๋ยวไปไหม
เราก็ได้มอบไก่ให้
ลูกชายไม่มาค่ะยายยายสวัสดีค่ะ
คุณยายนะครับ
เอามาอีกตัวนึงแล้วบ่มา
เอามาอีกแล้วค่ะยาย
<laughs> เห็นแล้ววะเอามาอีกแล้วเนาะมาเถอะแม่
โอ้ได้น้ำ
ตัวเมีย
ก็ สวยเลยแล้วเนาะหนูนาเนาะนี่
ใช่ค่ะ
ดูสิน้ำนะเขาปล่อยลงมานะ
ไหนอ๋อปล่อยมาจากไหน
นั่นน่ะ
ปล่อยมาจากเขื่อนเหรอ
จะเคลื่อนเลยครับแบ่งกันลงมาได้นี่
โยด
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องช่างเดี่ยว Channel นะครับ สวัสดีครับ